ที่นี่บ้านคล้านนคราม และการสอนวิชาประวัติศาสตร์ของอาจารย์อรชนกคุ้มรัก วันนี้นักเรียนยังไม่รู้ว่าอาจารย์อรชนกจะพาไปไหน จะพาไปเจออะไร และไม่รู้ว่าจะเรียนวิชาอะไร มีอะไรจะตื่นเต้นไปกว่านี้อีกไหม
ก่อนที่เราจะมาเราก็เตรียมกับเด็กกันว่าเราจะพาไปเที่ยวนะแต่เรายังไม่ได้บอกเด็กว่าเราจะพาไปไหนเขาก็ตื่นเต้นตามที่ตัวเองได้คิดจินตนาการว่าครูต้องพาไปนั้นไปนี้นักเรียนอยากไปไหนคะ สนุกมากค่ะอยากไปอยากที่โน่นที่นี่แต่เราก็ยังไม่ได้บอกเด็กเลยว่าเราจะพาเด็กไปที่ไหน
ไปทะเล
ไปทะเลไปไหนอีก
ภูเขา
อยากไปภูเขาด้วย ยังไม่รู้เลยว่าคนจะไปภูเขาไปทะเลไปน้ำตกใครจะสมหวังบางคนก็สมหวังบางคนก็ ไม่สมหวังแต่ไม่เป็นไรคราวนี้เราไปตรงนี้ คราวหน้าเราก็มีโอกาสเคลื่อนย้ายไปที่อื่นได้ใช่ไหมไหนแสดงอาการดีใจให้ดูซิว่าอยากไปจริงไหม ตามความประสงค์ของนักเรียนแต่จะสมหวังกับใครหรือไม่เดี๋ยวก็รู้ ไปไหน เพราะตื่นเต้นกันมากเลยดีใจมากเลยที่ว่าครูจะได้พาออกนอกสถานที่ที่ไหนก็ได้ที่อยู่นอกห้องเรียน สีมาเหมือนดังศิลาที่ก่อกำแพงสยามกระเรืองกระเดื่องเกแดงเคยมีกำแพงคือราชสีมา รู้ยังมาที่ไหนรู้ยังคะ
รู้แล้วครับ
รู้แล้วมาที่ไหน ทำไมรู้ล่ะครูยังไม่เห็นได้บอกเลย
เขาเขียนป้ายไว้ครับ
เขาเขียนป้ายไว้แสดงว่าช่างเป็นคนช่างจดจำช่างสังเกตใช้ได้แสดงว่าไม่หลงแน่ใช่ไหมคะวันนี้จะหลงไหม
ไม่หลงครับ
เดี๋ยวไปดูนะคะว่าที่บ้านปราสาทนั้นมีอะไรบ้าง พอมาถึงที่แหล่งโบราณคดีปุ๊บกรี๊ดกราดกันเยอะหน้าดูเลยค่ะ เขาก็เลยโอเคงั้นน่ะงั้นเธอก็เลยเดินดูนะว่าที่นี่มีอะไรบ้างพาไปดูในจุดต่างๆ ผ่านอะไรเห็นอะไรก็จดกันสนุกสนานเลยคนที่เขียนหนังสือไม่ได้ก็พยายามจดในสิ่งที่ตัวเองอยากรู้ในสิ่งที่เขาเขียนได้เสร็จแล้วเขาก็เกิดข้อคำถามข้อสงสัยขึ้นมาแล้ว
โอ้อะไรนี่นะ ที่ใส่น้ำครับที่หิวน้ำครับที่หิวน้ำครับ
ครับ อ๋อไอ้นี้เขาเรียกว่าถังลิตรเนาะ แต่ก่อนเขาเอาใส่ข้าวเนี่ยครับ
ผมยังไม่เคยเห็นทั้งนั้นเลย
วันนี้ได้มาเห็นของจริงเนาะน่าแปลกใจเนาะ หลังจากนั้นก็พามาดูที่หลุมฝังศพด้านหลัง พอได้ดูเห็นหลุมฝังศพข้อคำถามมีอีกมากมายเลยค่ะ
เมื่อถึงบริเวณหลุมฝังศพ 3,000 ปี อาจารย์อ่อนชนกจะปล่อยให้นักเรียนเดินดูอย่างอิสระ หน้าที่ของอาจารย์อ่อนชนกจะเพียงแค่ชี้แนะ และกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของนักเรียนเท่านั้น สิ่งไหนที่นักเรียนสงสัย สิ่งที่อยากรู้จะให้จดลงในสมุด
มีอะไรอีกไหมที่เราสงสัยที่เราอยากรู้
ทำไมบางทีก็อยู่สูงทำไมบางทีก็อยู่
ใช่ ใช่ใช่ทำไมบางทีก็สูงบางทีก็ต่ำถ้าสงสัยจดคำถามตัวเองไว้เลยนะคะ ครับ
ครับทำไมเขาฝังลึกแถวครับ
ก็นั่นน่ะสิเธอสงสัยครูก็สงสัยเธอก็ช่วยจดคำถามตรงนี้ให้ด้วยแล้วเธอก็ถามให้หน่อยนะครูก็อยากรู้เหมือนกัน
ครับเหมือนว่าคนแต่ก่อนก็อยู่ลึกครับแต่
นะ ลองจดคำถามนะเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเด็กกับผู้ใหญ่จะมีความแตกต่างกันอยากรู้อะไรถามเลยลูกเราก็จะกระตุ้นว่าถามได้เลยเหมือนกับว่าพอเขาถามแล้วครูไม่ดุนะอ่ะโอเคอยากรู้ก็ถามสิไม่ถามเราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร
เรา ทำไมเขา ต้อง อะไรขุดพบกระดูก
ทำไมมีจานมีชามมีอะไรอยู่กับ คนนอนตายอยู่ตั้งเยอะนะแล้ว
ผมก็ไม่รู้ครับทำไมเขาต้องเอามาวางไว้ด้วยครับ
เนาะทำไมต้องเอามาวางไว้ด้วยไม่น่าเชื่อนะเด็กขนาดประถม1 ถึง 3นี่จะมีข้อสงสัยขนาดนี้ ข้อสงสัยบางอย่างเราก็ตอบไม่ได้แน่นอนเราไม่มีความรู้ในท้องถิ่นตรงนี้โดยแท้จริง แล้วก็เลยบอกงั้นเรามาสอบหาข้อมูลกันไหม ก็นักเรียนก็โอเคกับเราว่าอยากรู้ข้อมูลตรงนี้เราอยากรู้ล่ะว่าแต่ละคนจะมีความคิดเห็นยังไงให้เราได้บ้าง สอบถามคนชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าผู้รู้แถวนี้ก็มีทั้งนักโบราณคดีมีทั้งปราชญ์ชาวบ้านแต่ละกลุ่มลองไปสอบถามข้อมูลกันเองนะแล้วก็จะมอบหัวหน้าทีมเลยทั้งสองกลุ่มขอคำตอบจากผู้รู้ตรงนี้ให้ได้ นักเรียนสงสัยแล้วใช่ไหมคะเกิดข้อสงสัยแล้วเรามาจนถึงที่แล้ว เรามองแล้วเราดูแล้วเรามีคำถามกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ
มีครับ
ทุกคนมีข้อคำถามแล้วจดข้อคำถามแล้วเอาคำถามทุกข้อเลยนะคะอย่าให้มันคาใจเราในเมื่อเราสงสัยเราถามเราหาเหตุผลให้ได้เราหาข้อมูลให้ได้ว่าทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้
นักเรียนถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่ม ตามหมู่บ้านที่ตนเองอาศัย เป็นการคละเด็กประถม1ถึงประถม3อยู่ด้วยกัน ผลที่ได้ก็คือ เด็กแต่ละคนจะมีความอยากรู้อยากเห็น และตั้งคำถามไม่เหมือนกัน กลุ่มที่1ให้ไปสอบถามนักวิชาการผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ ความรู้ที่ได้จะเป็นข้อเท็จจริงตามหลักวิชาการ
ทำไมเขาต้องอ้าปากครับ ทำไมมีกำไลที่ข้อมือครับ ทำไมเขาขุดได้ลึกครับ
ในการฝังศพของกลุ่มชนโบราณในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นั้น เขามีการฝังลึกเช่นนั้นนะครับ ไม่อันที่จริงไม่ลึกนะฮะพื้นดินนี้จะทับถมเทินขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ละช่วงแต่ละสมัย ในการทับถมของดินก็จากฝุ่นจะพวกใบไม้ซากสัตว์หรือมนุษย์เราเอาดินส่วนนี้นำมาทับถมก็ได้นะฮะ
กลุ่มที่2จะไปสอบถามจากปราชญ์ชาวบ้าน ถามในสิ่งที่ตนเองสงสัย ความรู้ที่ได้จากการถามคนในหมู่บ้าน ซึ่งเขาจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เป็นความรู้จากคำบอกเล่าจากปากสู่ปากต่อๆกันมา
เอามีอะไรสงสัยอีก เอาถาม
ทำไมศพถึงนอนอ้าปาก
อ๋ออ้าปากเลยนะคนเราแหละเวลาตายนะครับ ไปฝัง ปากก็จะไปเดี๋ยวดินจะเข้าปากไม่ใช่เขาหาวตายนะ เอาถาม
ทำไมเขาต้องฝังกระดูก
ฮะ
ทำไมเขาต้องฝังกระดูก
ฝังอะไร
กระดูก
ฝังกระดูก เขาก็ฝังคนนี่แหละเสร็จแล้ว มันนานไปมันก็กระดูกมันก็ ไอเนื้อมันก็หายไปใช่ไหมครับ ก็เหลือแต่กระดูก ใช่ไหมล่ะ
การที่ครูกล้าฉีกกรอบออกมาสู่โลก เล็กๆซึ่งอยู่ในบริเวณชุมชนหมู่บ้านของตัวเองเนี่ยตรงนี้มันละลายอ่ะมันเด็กมันมีความรู้สึกมันเสรีใช่ไหมการเรียนรู้มันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องซีเรียสและอยู่ในกรอบตลอดเวลาแต่การที่ครู ให้โอกาสให้อิสระของเขาได้ออกไป สำรวจให้ออกไปเห็นอะไรด้วยตัวของเขาเองแล้วก็ ทำตัวแบบรีแลกซ์เป็นกันเอง แล้วยิ่งครูมีวิธีการสอนที่ ไม่เป็นวิชาการ 100% คือมีถามแบบธรรมชาตินะเด็กก็จะได้มีแรงบันดาลใจเกิดจินตนาการเกิดความ อยากรู้อยากเห็นนะเป็นการกระตุ้นให้เขาเรียนรู้โดยธรรมชาติเราออกมานอกห้องเรียนแล้วเราไม่ซีเรียสแล้วเราออกนอกกรอบแล้วตรงนี้มันเป็นการปลดปล่อยตัวเด็กออกมาแล้วเพราะฉะนั้นไม่แปลกอะไรเลยที่เด็กถามการเรียนมันไม่ใช่เรื่องจะต้อง ตอบข้อสอบครูอย่างเดียวใช่ไหมแต่มันเป็นเรื่องของการได้เปิดโลกออกไปสู่โลกภายนอกซึ่งความจริงมันก็คือโลกเล็กๆของเขานั่นเอง
เมื่อรวบรวมข้อมูลมาได้ครบแล้ว อาจารย์อ่อนชนกจะให้นักเรียนวาดสิ่งที่วันนี้ได้เห็นได้รับรู้ลงบนกระดาษ และออกมาช่วยกันเล่าในสิ่งที่ตนเองไปสอบถามมาให้เพื่อนๆฟัง อาจารย์อ่อนชนกมีหน้าที่เพียงคอยกระตุ้นและคอยเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆให้นักเรียนถ่ายทอดเรื่องราวที่ได้รับมาให้ได้มากที่สุด
ทีนี้สองกลุ่มนี้ครูจะให้นำเสนอผลงานของตัวเองเลยนะคะ เอาเป็นกลุ่มเลยนะคะ เอาผลงานของตัวเองมาเลย โชว์ผลงานตัวเองให้เพื่อนๆได้ดูเลยค่ะ กลุ่มนี้ได้ไปสอบถามจากใครคะ
นักปราชญ์ชาวบ้าน
นักปราชญ์ชาวบ้านเล่าอะไรให้เราฟังบ้าง
ในน้ำมันมีปราสาทอยู่ใต้น้ำครับ
ในน้ำมีปราสาทอยู่ใต้น้ำ
มีคนไปหว่านแหครับ
มีคนไปหว่านแหอ๋อ
แล้วไปเขานึกว่าแต่ปลาครับพอเขาไปจับก็ร้อนครับพอเขามุดน้ำไปดูเป็นปราสาทครับเป็นทองคำครับทำไมน้ำจึงลอดใต้ปราสาทครับ
ทำไมน้ำถึงไหลลอดใต้ปราสาทมีใครให้คำตอบได้
เพราะว่าใต้ปราสาทเป็นรูครับ
อ๋อใต้ปราสาทเป็นรูน้ำก็เลยไหลลอดไปได้ใช่ไหมคะ พยายามกระตุ้นให้นักเรียนมีความคิดว่าในจุดต่างๆที่นักเรียนทำลงมามีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างแล้วเขาก็จะเริ่มเชื่อมโยงได้จาก สิ่งที่เขาเห็นแล้วก็ความคิดของตัวเองเชื่อมโยงลงสู่แผ่นกระดาษว่าสิ่งที่ได้มามีอะไรบ้างแต่ละหลุมเจออะไรอีกคะ เจอกระดูกที่กระดูกมีอะไรอีก อาแทนตอบเพื่อนด้วย
กำไรที่มือกำไร
อ๋อมีกำไรด้วย การมีกำไรนั้นแสดงว่าบุคคลคนนั้นน่าจะใส่เพื่ออะไร
เพื่อความร่ำรวย
เพื่อความร่ำรวยใน ชาติหน้าใช่ไหมคะชาติหน้าเกิดมาจะต้องร่ำรวยอีกแน่นอนข้างใน มีใครสงสัยอะไรจะสอบถามไหมเพราะว่าเขาไปถามนักวิชาการมาน่าจะมีความรู้ใช่ไหมคะ
ทำไมลุงถึงลึก เพราะว่าดินมันมากบกัน
อ๋อดินมันมาทับถมกันเยอะๆนะเหรออ๋อ ครับ
เขาขุด1 ถึง 50 เมตรครับ
อ๋อเขาขุด1 ถึง 50 เมตรถึงจะเจอตรงนี้ใช่ไหมคะแสดงว่าลึกมากเลยใช่ไหมคะ
เราอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าการเรียนการสอนประวัติศาสตร์เนี่ยต้องการไอ้ตัว ความจริงความถูกต้อง นะ คำตอบสำเร็จรูปถูกหรือผิด แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่นะการเรียนการสอน ประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือว่า มันเป็นการน่าจะส่วนหนึ่งส่วนสำคัญด้วยนะเป็นเรื่องของการปลูกฝังในการสร้าง ในการที่จะให้เด็กเนี่ยมีวิธีคิด ให้รู้จักถึงหลักฐานเหตุผลเป็นกระบวนการเรียนรู้ซึ่งสัมพันธ์กับวิชาอื่นๆด้วยสิ่งนี้สำคัญกระบวนการเรียนรู้อย่างนี้เนี่ยนะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย เราอย่าไปหวังความถูกต้องของข้อมูลหรือให้เด็กได้จำได้รู้อะไรนะมากมาย ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทำให้เขาเนี่ย มีความสำนึกในความสำคัญ ของชุมชน บ้านของตัวเอง ตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเด็กใน ยุววิจัยเล็กๆแบบนี้
คุณครูหลายท่าน อาจจะตั้งข้อสังเกตว่า แล้วที่บ้านของผมบ้านของฉันไม่มีแหล่ง ประวัติศาสตร์ ไม่มีแหล่งโบราณคดี ไม่รู้ว่าจะไปสอนที่ไหน ถ้าจะนำนักเรียนไปศึกษานอกสถานที่ห่างไกลงบประมาณก็มาก เกิดความยากลำบากในการเดินทาง ตรงนี้ขอเรียนกับคุณครูผู้สอนประวัติศาสตร์ว่า ประวัติศาสตร์สามารถสอนได้ทุกที่ คุณครูอาจจะเริ่มต้นที่ประวัติศาสตร์โรงเรียน ประวัติหมู่บ้าน ประวัติอำเภอ สถานที่สำคัญในชุมชน เหล่านี้ล้วนเป็นประวัติศาสตร์ทั้งนั้น มันไม่มีวิธีการอื่นใดที่จะปลูกฝังให้กับผู้เรียน มีความรัก ตัวเองรักท้องถิ่น รักเผ่าพันธุ์ตัวเอง ได้มากเท่ากับวิชาประวัติศาสตร์
พวกลูกๆเนี่ยกลัวไหมไปเห็นโครงกระดูก
ไม่กลัวครับ
เพราะว่าเป็นอะไรถึงไม่กลัว
เป็นบรรพบุรุษของเราครับ
ถูกต้องแล้วบรรพบุรุษเราอยู่มากี่พันปีแล้ว
3,000 ปี
เก่งมากเลย